สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยหมอทิพย์ปราณิชานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอจะลองทำนายดวงชะตาของประเทศไทยดูนะคะเพื่อนๆเนาะ โดยอ่านผ่านพลังงานหน้าไพ่เพียง3ใบนะคะเพื่อนๆนะ ผลนี้มีตั้งแต่ สิ้นเดือนกรกฎาคม สิงหากันยานะคะ แม่หมอขอเปิดดวงชะตาประเทศไทยเพียง3เดือนนะคะ และผ่านพลังงานหน้าไพ่เพียง3ใบนะคะเพื่อนๆ แม่หมอขออนุญาตสับพลังงานหน้าไพ่นะ อธิษฐานจิต แทน องค์เมืองประเทศไทยนะคะเพื่อนๆเนาะขอ ดูสถานการณ์นะ พื้นฐานดวงประเทศไทยผ่านไพ่เพียงใบเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆนะว่าณตอนนี้สถานการณ์ที่ประเทศไทยเจอโรคระบาดนะหรือโควิด -19 นะคะพื้นดวงของประเทศไทยเป็นเช่นไรผ่านไพ่เพียงใบเดียวนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่หมอ กระทำขึ้นนะคะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เท่านั้นนะคะเพื่อนๆซึ่งอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำนี้อยู่ที่ พลังงาน ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะและกดติดตามช่องของแม่หมอนะ ช่องของแม่หมอยังไม่มีรายได้ใดๆในช่อง YouTube นะคะเพื่อนๆแล้วก็แม่หมอทำคลิปน้อยเพราะว่าเนื่องจากเรามีงาน ที่ทำอยู่หลักๆแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ พื้นดวงของประเทศไทยนะคะ ใบแรก ได้2เหรียญ แม่หมอคิดว่าประเทศไทยณตอนนี้นะ มี ผู้คน แบ่งแยกนะคล้ายๆลักษณะ ส่วนหนึ่ง อาจจะถ้าตีความเนาะแม่หมอพูดแบบกลางๆดีกว่าเนาะ ดวงเมืองประเทศไทยณตอนนี้นะคะผู้คนหรือประชาชนอยู่ในลักษณะ แบ่งเป็นสองขั้วเนาะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะซ้ายและขวานะคะแต่ว่าพลังงานทั้งหมดทั้งมวลนะ พลังงานนี้มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมวลชนซ้ายและขวานะคะ พลังงานของสองเหรียญ เหมือนหยินและหยางนะยังไงซะดวงเมืองประเทศไทยแม่หมอคิดว่ามีโอกาสนะที่ประชาชนหรือผู้คนจะกลับมานะปลองดองและสามัคคีกันได้นะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อถึงเวลานะเพราะว่านะพลังงานจากมือซ้ายแบ่งไปที่มือขวาแต่ว่ามันเป็นพลังงานของ Infinity เพื่อนๆพลังงาน Infinity ถ้าเราตีความหมายในลักษณะที่เป็นลบๆนะคะ Infinity ก็เปรียบเสมือน พลังงานของเลข8นะ พลังงานนี้ มันครอบคลุม หมายถึง พลังงานที่อยู่เบื้องบน ตีค่าออกมาเป็นพลังงานของ พลังงานพระราหูนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งพลังงานนี้ มันก็คือดวงเมืองประเทศไทยนั้นถูกปกคลุมและครอบคลุมด้วยปัญหาอุปสรรคนะพลังงานพระราหูเป็นตัวแทนความอึมครึมความมืดมนความชั่วร้ายต่างๆที่เข้ามาในเมืองที่เข้ามาในดวงพื้นฐานของประเทศเรานั่นเองเนาะพลังงานพระราหูครอบคลุมสิ่งต่างๆไว้นะแต่เมื่อถ้าได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง แก้พื้นดวงให้ถูกต้องพลังงานพระราหูนี้ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่มันปกคลุมมืดมนพลังงานความอึมครึมนี้ก็จะถูกเปิดออกนะจะได้พบแสงสว่างนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดความอึมครึมความมืดมนความชั่วร้ายอบายมุขสิ่งเสพติดทั้งปวงเข้ามาครอบครองเข้ามาควบคุมดวงเมืองเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแต่เสมือนว่า แบ่งคนเป็นสองกลุ่มสองพวกแต่มันก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาปรองดองสามัคคี กันได้นะคะด้วยมือของเรานะคะนะมันเป็นภาพเด็กๆที่มี เหรียญอยู่ทั้งซ้ายและขวานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ดวงเมืองประเทศไทยนะ ไพ่เหรียญณตอนนี้แม่หมอต้องบอกว่านะ มีทั้งดินและน้ำนะกำลังปั่นป่วนภาพข้างเบื้องหลังเป็นภาพของ ทะเลมวลน้ำที่ปั่นป่วนนะคะนะประเทศไทยดวงเมืองช่วงนี้เรื่องของน้ำก็อันตรายเช่นกันเนาะเรื่องของดินทรัพยากรในดินนะคะก็ต้องดูแลเนาะ ทรัพยากรในดินก็สำคัญพืชพันธุ์ธัญญาหารก็สำคัญประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูพลังงานต่อไปนะคะ วันนี้แม่หมอทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับดวงเมืองนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วคลิปนี้แม่หมอไม่เคยกระทำขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ว่าแม่หมอลองที่จะอ่านพลังงานแนวนี้ดูนะคะสำหรับ FC หรือเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปแม่หมออยู่ประจำนะคะนะ แม่หมอไม่ได้เป็น นักพยากรณ์ที่เก่งแต่ประการใดนะ ชื่อเสียงก็ไม่มีแต่ว่าทำไปเพื่อสะสมแต้มบุญของเราเท่านั้นนะคะเนาะแล้วก็เหตุการณ์ที่แม่หมอพูดขึ้นมาสถานการณ์บางเรื่องนะแม่หมอเจอด้วยตนเองถึงสามารถพูดได้นะคะ ในการสะสมบุญบารมีต้องผ่านความทุกข์ต้องการสถานการณ์เหตุการณ์ใดๆนะ ไว้คลิปวันหลังแม่หมอจะอัดคลิปในการที่แม่หมอผ่านเหตุการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถยืนหยัดได้ แล้วก็จิตส่วนหนึ่งสามารถปล่อยวางได้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะอาจจะยังไม่ทั้งหมด แต่พื้นดวงพื้นฐานด้วยตัวตนของเรานะ เริ่มจากการที่เราเป็นคนดีก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สะสมบุญมาเรื่อยๆนะ สิ่งดีนี้ก็สะสมบุญบารมีของเรานะ ด้วยจิตที่ยังไม่ถูกควบคุมแต่ประการใดนะคะนะ แม่หมอเป็นคนที่ สามารถดูดวงได้โดยผ่านการ เหมือนคนที่จิตมันเปิด ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะ แล้วก็ ทำการรับ ขันรับครูองค์ครูบาอาจารย์ด้วยตนเองนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จิตของแม่หมอก็อาจจะยังที่จะ สามารถอยู่เหนือการควบคุมต้องเรียกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ต่อยอดวิชาไปเรื่อยๆแต่อาจจะถึง จุดที่มันเต็มที่พลังงานบุญเต็มที่นะคะอาจจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มากกว่านี้เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ คอมเมนต์นะคะและก็เข้าใจเหตุผลที่แม่หมอทำคลิปต่างๆขึ้นนะคะส่วนหนึ่งเนาะ วันนี้ขอดูพลังงานต่อไปนะคะ สถานการณ์ของดวงเมืองเนาะปัจจุบันนะคะขอดูไพ่ใบเดียวนะคะในลักษณะปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ ไพ่ปัจจุบัน ออกมา Page of Swords สถานการณ์ปัจจุบันดวงเมืองของเรายังอยู่สถานการณ์ที่ต้องต่อสู้นะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคยังไม่คลี่คลายนะคะเพื่อนๆปัจจุบันนะผลนี้แม่หมอดู ภายใน3เดือนนะคะเพื่อนๆสิงหากันยาตุลานะคะ นะภายใน3เดือนนี้ดวงเมืองของประเทศไทยยังคงต้องต่อสู้นะฟาดฟันนะถ้าเปรียบเสมือนแม่หมอจะตีพลังงานหน้าไพ่นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กหนุ่มนะไพ่ของ ดวงเมืองที่มันต้องต่อสู้อาจจะมีคนส่วนหนึ่งที่เป็น คนอายุน้อยๆนะเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นนะคะนะที่ดวงเมืองของประเทศไทยต้องต่อสู้นะกับการที่ไม่เข้าใจกับการที่ มีปัญหาต่างๆที่รุมเร้าสถานการณ์บ้านเมืองนะกับความที่ ผู้คนส่วนหนึ่งเนี่ย ต้องการที่จะ ดำรงชีวิตให้มันเกิดความปลอดภัยให้มันเกิดความมั่นคงนะสภาวะที่ทุกคนเจ็บป่วยผู้คนล้มตายนะคะสภาวะที่มันไม่มีความปลอดภัยในชีวิตสุ่มเสี่ยงในการติดโรคนะคะแล้วก็สภาวะที่ผู้คนเรียกร้องอยากได้วัคซีนที่ดีนะคะนะสถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่า ยังต้องต่อสู้ต้องฟาดฟันนะมีการเห็นแก่ตัวเห็น ประโยชน์ส่วนตนเข้ามาร่วมด้วยบางกลุ่มบาง ผู้คนนะคะณตอนนี้ใครๆก็ดิ้นรนที่จะเอาตัวรอดเนาะสถานการณ์นี้ยังเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะการทะเลาะการ ไม่เข้าใจกันนะยังเกิดขึ้นนะคะนะเพราะว่าตีจากหน้าไพ่นะถือดาบขึ้นมาฟาดฟันแล้วก็เป็นการที่เขาเรียกว่า หัวดื้อนะดื้อชนฝานะประมาณนี้ไม่ยอมเชื่อฟังใครง่ายๆค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็พลังงานการต่อสู้ค่อนข้างสูงนะคะนะ ปัจจุบันของประเทศไทยภายใน3เดือนนะแม่หมอคิดว่าค่อนข้างที่จะ เด็ดเดี่ยวแล้วก็ค่อนข้างที่จะนะยังไม่ผ่านวิกฤตแต่อย่างใดนะคะเพื่อนๆแม่หมอขอดูใบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอเปิดเพียง3ใบนะคะขอดูพลังงานใบสุดท้ายนะ จากพลังงานการเปิดดวงชะตาของแม่หมอในเรื่องของดวงประเทศไทยนะโดยการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพียง3ใบขอดูใบสุดท้ายดวงเมืองประเทศไทยเป็นเช่นไรนะคะบทสรุปใบสุดท้ายประเทศของเราจะเป็นเช่นไร ได้ไพ่ของ5ไม้เท้านะคะเพื่อนๆ เนาะ อนาคตประเทศไทยนะคะ ความสงบสุขนะ มันมีโอกาสนะคะเพื่อนๆเนาะที่จะเกิดความสงบสุขได้นะดวงเมืองประเทศไทยแต่ว่า มันต้องการ ผ่านการฟาดฟันการต่อสู้เนาะ5ไม้เท้านี้ แม่หมอคิดว่าการฟาดฟันการต่อสู้มันเสมือน มันจะต้องมีอัศวินผู้หนึ่งนะที่ทะยานมานะตามภาพจาก พลังงานไพ่ สำรับนี้นะคะเพื่อนเนาะอัศวินผู้นี้นั่งอยู่บน มังกรนะคะนะแม่หมอต้องเรียกว่าลักษณะเป็นมังกรพ่นไฟต่อสู้ฟาดฟันนะแต่การต่อสู้ฟาดฟันเนี่ยอัศวินสองฝ่ายนะ ต่อสู้ฟาดฟันกันให้ถึงที่สุดเมื่อมันถึงที่สุดไพ่ใบนี้เขาบอกว่า มันจะผ่านวิกฤตนะผ่านปัญหาชนะอุปสรรคได้แน่นอนแต่ ต้องใช้เวลานะเพราะไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ที่มันเหมือน ต้องใช้เวลาประสานใช้เวลาเยียวยานะต่อให้นานแค่ไหนแต่ว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะผ่านไปได้มันเป็นช่วงที่ดวงเมืองของประเทศไทยเนี่ยเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความขัดแย้งระหว่าง หยินและหยางนะแต่ว่าพลังงานนี้พลังงานของความอึมครึมความมืดมนพลังงานของพระดาวพระราหูเนี่ย พลังงานของพระราหูที่ปิดบังประเทศไทยอยู่นี่มันต้องมีการ เปิด มัน ดวงชะตามันต้องมีการเปิดพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะต้องมีผู้มีบุญบารมีเข้ามานะคะนะการต่อสู้ฟาดฟันนี้ต้องจบลงนะคะแต่ต้องใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะดวงเมืองประเทศไทยนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้แม่หมออธิบายเพียงเล็กน้อยเนาะเพราะผ่านพลังงานนะไพ่เพียง3ดวงนะคะเพื่อนๆนะ ดวงชะตาประเทศไทยนะคะ ผลนี้คือเดือนสิงหานะ กันยาตุลาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้ ประเทศไทยนะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายไปด้วยดีนะคะผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ เนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ และกดติดตามช่องของแม่หมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณทุกคนนะคะนะ ให้ผ่านจากวิกฤตโควิดนะคะดูแลตนเองนะคะเพื่อนๆเนาะสู้ๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ